เพราะอะไรกันนะ เราก็มายืนรับลมแบบนี้ทุกเช้าแต่วันนี้มันสดชื่นเป็นพิเศษ เป็นเพราะว่าวันนี้ เป็นวันพิเศษของเราหรือเปล่านะ
วันนี้เป็นวันพิเศษของท่านประธานถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ต้องคอยระวังให้ดีนะอากิระ
ครับ แต่ก็ดีจังเลยนะครับ ที่รุ่นพี่ระดับบัณฑิตวิทยาลัยอุตส่าห์สร้างเซ็นเซอร์อุณหภูมิระบบพิเศษให้ลองใช้กันแบบนี้
อืม เริ่มมากันแล้วล่ะ
พี่นาคารุพี่นาคารุค่ะขอให้มีความสุขในวันเกิดนะคะ Happy birthday ค่ะ
นี่ค่ะช่วยรับเอาไปด้วยได้หรือเปล่าคะ
เท่าที่ดูเนี่ยก็คงจะหลายร้อยคนแล้วนะเนี่ย ดูสิเด็กคนนี้เป็นใครกันอ่ะทำไมถึงได้เร็วขนาดนี้ล่ะ ความเร็ว สามสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมง ในสถาบันเราน่ะห้ามใช้แม้แต่จักรยานนี่นะแล้วทำไมถึงเร็วอย่างนั้นล่ะ
ว่าไง ขอบใจมากนะ ที่อุตส่าห์มาร้องเพลงเพราะๆให้ฟังนะเจ้านกน้อย
ท่านประธานของเราเนี่ยนะไม่ได้มีเสน่ห์เฉพาะคนเท่านั้นนะ
นั่นนะสิ
ฮะ
มีอะไรเหรอครับ ใจ Happy birthday นะคะรูปหล่อที่สุดเลยชอบชอบจังเลยอ่ะ ของขวัญของฉันนะคะที่ ดูสิเด็กก็สนใจเราเลย
ฮะ
ขอทางหน่อย
อะไรกันเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะอะไร ทำไมขอทาง
แซงคิวเชียว เดินมาแล้วก็เดินมาแล้วดูสิ
ไงล่ะ
ตอน
My Fair Lady
โอ้โหของขวัญเพียบ สมแล้วที่เป็นท่านประธานเสน่ห์แรงจริงๆเลยนะ
วันเกิดของอากิระกับซูโอก็มีของขวัญประมาณนี้ไม่ใช่เหรอเหมือนกันน่ะ
ไม่ไม่แล้วครับของผมนะไม่เยอะขนาดนี้สักหน่อย
เออแต่มีเยอะขนาดเนี้ยแค่เปิดดูก็คงจะหลายวันแล้วนะครับเนี่ย
ใครว่าล่ะ ของขวัญที่ได้มาน่ะ จะต้องเปิดดูให้หมดภายในวันนี้แหละ
เออฮะเออแต่ทั้งหมดนี้เลยเหรอครับ
ก็ใช่อะสิ สุภาพสตรีที่น่ารักอุตส่าห์ตั้งใจมอบให้ในวันที่มีเพียงวันเดียวในหนึ่งปีถ้าไม่เปิดดูภายในวันนี้เขาก็คงจะเสียน้ำใจแย่
เออแต่ว่าท่านประธานครับ มันคงจะยังไม่หมดแค่นี้หรอกนะครับ
ความรักของผู้หญิงน่ะกว้างใหญ่ยิ่งกว่าทะเลสาบ ถ้าเราสามารถรับไว้ได้ทั้งหมด มันก็จะกลายเป็นทะเลที่กว้างใหญ่ไพศาลไงล่ะ
ไม่ใช่แค่ความรักของผู้หญิงหรอกครับ แต่ท่านต้องจัดการเอกสารนี้ให้หมดภายในวันนี้ด้วยนะครับ
อ่ะ
ดูสิ <laughs> เอ่อคุณโนคารุคะ ช่วยรับนี้ไว้ด้วยได้ไหมคะ
ได้สิครับ
อ่าคือว่าฉันทำไม่ค่อยเก่งอะค่ะ และนี่ก็เป็นขนมที่ฉันพยายามทำขึ้นมาเอง ไม่รู้ว่าจะอร่อยถูกปากหรือเปล่านะคะ
ไม่หรอกครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่อร่อยแต่ถ้าเป็นขนมที่คุณอุตส่าห์ตั้งใจทำเพื่อผมแล้วก็ เวลาที่ผมได้รับประทานขนมของคุณ มันก็คงจะอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความรัก ที่จะประทับใจผมตลอดไปเลยครับ
ว้าวดีจังเลย
ดีจังเลยนะ ปลื้ม
ปลื้มจังเลยนะคือว่าคุณเราก็รู้ค่ะได้ข่าวว่าคุณตั้งชมรมนักสืบขึ้นมาและช่วยท่านผู้อำนวยการหาของที่หายเจอเหรอคะ
การบำเพ็ญประโยชน์ให้กับสุภาพสตรีน่ะเป็นหน้าที่ของเรานี่ครับ
ว้าวตายแล้วตายเลย
ใจ แล้วมีใครเป็นสมาชิกชมรมบ้างเลยคะ
นั่นสิคะ
เลขานุการระดับประถมทาคามุระสึโอแล้วก็สมุบัญชีระดับประถมอิจูอินอากิระครับ
อุ้ยตายได้สองคนนี้ด้วยเหรอ
นี่ถ้าฉันมีเรื่องเดือดร้อนจะมาช่วยฉันด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
แน่นอนครับ ชมรมนักสืบแคลมป์ของเราน่ะเป็นมิตรกับสตรีอยู่แล้ว
หมายถึงการหาที่หาให้หน่อย
เออแบบนั้นไปแจ้งฝ่ายของหายดีกว่ามั้งครับ
ทำไมล่ะ
นี่พวกเธออย่ากรี๊ดกราดกันให้มากนะได้มา ห้องเรียนน่ะมีเอาไว้เรียนนะ ไม่ได้มีไว้ให้พวกนกกระจอกมาจับกลุ่มคุยกันแบบนี้
ต้องขออภัยด้วยครับ
ชั่วโมงนี้นะเป็นชั่วโมงอิสระแท้ๆเลยคุยกันก็ไม่ได้หมั่นไส้ อุตส่าห์ขอโทษทำหน้าดูอีก
ช่างเถอะ เนี่ยมันห้องเรียนอย่างที่คุณเคียวโงคุเขาบอกจริงๆนี่นะ ผมไม่ระวังเองต่างหากล่ะ
ทีหลังไม่ใช่คนผิดสักหน่อยเลยนะคะ
ด้วย
อย่าคนให้หน้าหมั่นไส้จะตายไปอ่ะ ตัวว่าสวย
ก็ทำหน้าละสิ
เราสวยกว่าอีกเนาะ อ่าหนูพยายามวาดเต็มที่เลยนะคะเนี่ยช่วยเราไว้ด้วยนะคะ
ได้สิจ๊ะ แม้วาดได้หล่อกว่าตัวจริงอีกนะเนี่ย
ท่านประธานนี่เสน่ห์แรงจังเลยนะฮะผู้หญิงเพียบ
เป็นพวกคุณโนคารุใจดีนั่นแหละเนาะ
เออแม้ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
แต่ว่าท่าทางของคุณมิโดริโกะเมื่อกี้นี่นะสิ
ต้องแกล้งทำแน่ๆเลยเลยค่ะ
จริงด้วยที่จะไม่น่าพูดแบบนั้นเลยนะ
ไม่หรอกเป็นเพราะผมผิดเองต่างหากล่ะครับ
แต่ว่าคุณเคียวของคุณนั้นเป็นแบบนั้นทุกทีเลยนะคะ
ใช่ชอบทำท่าไม่พอใจคุณโนคุรุอยู่เรื่อยเชียว
อืม
จริงด้วยจริงด้วย
อืม
เออมีปัญหาอะไรเหรอครับท่านประธาน
เออก็นิดหน่อยอะ
อย่างเมื่อวันก่อนนั่นก็เหมือนกันนะคะพวกเรานะอุตส่าห์เอาอาหารที่ทำมาไว้ให้คุณโนคารุทานด้วยอะค่ะ พวกคุณพี่ทั้งหลาย ต้องขอโทษด้วยนะคะ ชั่วโมงต่อไปอ่ะจะต้องรายงานหน้าชั้น กรุณาอย่ามารบกวนเวลาเตรียมตัวของฉันจะได้ไหมล่ะคะ ตอนนั้นน่ะยังดีนะคะที่มีแต่รุ่นพี่เขาใจดีกันทั้งนั้นเลยไม่งั้นเราก็สนุกแน่เลยค่ะ
ที่จริงตอนนั้นน่ะผมน่าจะขอโทษเขาด้วยนะ แต่คุณเคียวโงคุเขาเป็นคนดีนี่นะ
แหมคุณโนคารุเนี่ยใจอ่อนกับผู้หญิงทุกทีเหรอ
มีเสน่ห์ก็ตรงนี้ละมั้ง
แต่ฉันว่านะคุณเคียวโงคุเนี่ยจะต้องจงใจแกล้งแน่ๆเลยอะค่ะ พวกคุณว่าใครแกล้งงั้นเหรอ
อ๋อโอ้ยตายแล้วเธอ
มาแล้ว
คุณมิโดริโกะ
ใช่ ทำไงดีเนี่ย แอบมานั่งนินทาฉัน ท่ามกลางดงดอกไม้เชียวเหรอเนี่ยไม่ดีเลยนะ
เออเราไม่ได้แอบนินทาสักหน่อยนะ
คุณอิโมโนยามะ ต่อหน้าคนอื่นนะคุณก็ชอบพูดแต่คำหวานอยู่เรื่อยนี่นาใช่ไหมล่ะ มันนั่งนินทาว่าร้ายผู้หญิงแบบนี้น่ะ ยังจะมีหน้ามาเรียกตัวเองว่าเป็นมิตรกับสตรีอยู่ได้เหรอ ทำอย่างนั้นมันไม่ถูกต้องเลยนะ
เกินไปแล้วนะคุณมิโดริโกะคุณโนคารุน่าอุตส่าห์ปกป้องคุณมิโดริโกะนะคะ
ปกป้องเหรอ <laughs> ไม่ใช่หรอก คุณอิโมโนยาม่าน่ะเหรอจะมาปกป้องผู้หญิงที่ไม่น่ารักเลยสักนิดหนึ่งอย่างฉันเนี่ย
ใครบอกคุณว่าอย่างนั้นล่ะครับ ก็คุณน่ะเป็นสุภาพสตรีที่งดงามมากเลยนะ
ฮะ พูดแบบเนี้ย ประชดกันหรือยังไง
ไม่ใช่ครับ
คิดจะล้อฉันเล่นอย่างนั้นสินะใช่ไหมล่ะ
อืม ไม่ว่าจะพูดยังไงก็คงจะเป็นการทำร้ายจิตใจของคุณอยู่ดีสินะ แล้วผมจะต้องทำยังไงอ่ะ ถึงจะไถ่โทษที่ทำไว้ได้ล่ะครับ
ฉันได้ข่าวมาว่า คุณน่ะตั้งชมรมนักสืบขึ้นมาด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วครับ
ถ้างั้น ก็มาเล่นเกมหาของกันหน่อยดีไหม
เล่นเกมหาของเหรอ
ถ้าหาของที่ฉันต้องการได้ภายในเวลาที่กำหนดแล้วก็ ฉันจะยกโทษที่คุณได้ทำไว้ทั้งหมดเลยดีไหม
แล้วถ้าทำไม่ได้ล่ะครับ
นั่นสินะ ก็ต้องลาออกจากตำแหน่งประธานกรรมการนักเรียนฝ่ายประถมของแคมป์ รายละเอียดนะเอาไว้คุยกันหลังเลิกเรียนพรุ่งนี้แล้วกันนะ ยังอุตส่าห์มานึกว่าจะหนีซะอีก
ก็ผมสัญญากับคุณเอาไว้แล้วนี่ครับ
แล้วจะให้เราหาอะไรล่ะ
เมื่อวานเนี่ยฉันเอาของบางอย่างไปซ่อนไว้ในเขตสถาบันนี้แล้ว คุณต้องหามันให้เจอ
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
ฉันไม่บอกหรอก
อะไรกันเนี่ยจะให้หาอะไรยังไม่รู้เลย
ถ้าเป็นนักสืบที่เก่งจริงแล้วก็จะต้องหาให้เจอสิ กำหนดเวลาก็คือหกโมงเย็นของอีกสามวัน แต่ว่ามีข้อแม้ด้วยนะ
อะไรอ่ะ
คุณจะต้องหาของนั่นเพียงคนเดียวเท่านั้น
คนเดียวเหรอ
ตายตาย
ตายแล้วสามันแคลมป์จะตายไปหาคนเดียวได้ยังไงล่ะ
จะหาได้ยังไงมันกว้างโอ้ยไม่ เออนี่เป็นปัญหาระหว่างฉันกับคุณอิโมโนยาม่าเท่านั้นนะ พวกคุณสองคนน่ะไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยไม่ใช่เหรอ
อะไรกันนะ
ถูกอย่างที่คุณพูดแล้วล่ะครับ
ท่านประธาน
ท่านประธาน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คุณห้ามใช้อุปกรณ์พิเศษต่างๆในการสืบหาในครั้งนี้ด้วย
ฮะ
ตายตายคุณ
ใจร้ายมากเลยผู้หญิงคนนี้
ใจร้ายที่สุดเลยนะ
ทราบแล้วครับ ผมตกลงตามที่ขอมาทั้งหมด แต่ว่าผมก็มีเรื่องจะขอร้องคุณด้วยเหมือนกันนะ
ฮะ
คุณเคียวโงคุมิโดริโกะ ผมน่ะ ไม่เคยเห็น รอยยิ้มของคุณเลย ทุกครั้งคุณมักจะทำหน้าเหมือนโกรธอะไรอยู่เสมอ แต่ว่า หน้าตาแบบนั้นน่ะไม่เหมาะกับคุณเลยนะ
ท่านประธานครับ
ฮะ
ฟังผมอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
อ่ะอืมอ่า
มันไม่มีทางแล้วครับและไปรับคำท้าแบบนั้นทำไมก็ไม่รู้
เอาหน้าเขาขอให้ช่วยหาของไม่ได้ท้าอะไรสักหน่อยนะอากิระ
แต่ว่าเป็นคนที่แกร่งไม่ใช่เล่นเลยนะครับ
คุณเคียวโงคุนน่ะเหรออืม ก็เป็นคนเข้มแข็งในห้องเรียนก็เห็นตั้งใจเรียนทุกครั้งเลยนะ
ท่าทางเขาเป็นแบบนั้นตลอดเลยเหรอครับ
อืมใช่เหมือนกำลังโกรธใครอยู่ทุกทีนั่นแหละ
ท่านประธานก็ขอโทษเขาไปแล้วนี่ครับแล้วทำไม
ต้นเหตุที่เธอเป็นแบบนั้นก็คงเป็นเพราะฉันนี่แหละ ถ้าฉันเล่นเกมหาของกับเขาแล้วทำให้พอใจได้มันก็คงจะดีใช่ไหมล่ะ จริงไหม
ท่านประธานครับ
ตอนเนี้ย ก็ยังไม่รู้สักนิดว่าฉันต้องลาออกจากตำแหน่งประธานหรือเปล่าวะนะ
แต่มีข้อแม้แบบนั้นน่ะนะ
ถ้าหาไม่พบเลยล่ะครับเราจะต้องทำยังไง
ก็ประกาศลาออกนะสิ
แค่นี้ มันจะไม่ถือว่ามาช่วยแล้วนะครับท่านประธาน
ขอบใจมากนะ แต่ฉันสัญญาแล้วว่าจะหาคนเดียวนะ
แต่ว่า
ไม่เป็นไรนะ
ถึงจะเป็นท่านประธานก็คงไม่ไหวหรอก
คราวนี้ไม่ยอมใช้เครื่องมืออะไรเลยด้วยสินะเนี่ย
มีเวลาแค่สามวัน แถมยังต้องเรียนด้วยมันก็มีเวลาแค่ช่วงพักกับหลังเลิกเรียนเท่านั้นเองเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้คงแย่แน่ๆเลย ท่านประธาน คงต้องลาออกแน่ๆเลยล่ะ
เชื่อใจท่านประธานเถอะนะเขาคงไม่รับปากทั้งที่ไม่มีทางชนะหรอก
ไปก่อนนะจ๊ะ นี่เลิกเรียนแล้วมีใครเห็นคุณโนคารุบ้างหรือเปล่าอะฮะ
ไม่เห็นเลยฉันก็ห่วงอยู่เหมือนกันนั่นล่ะ
ในชั่วโมงเรียนก็ดูท่าทางเขากลุ้มใจอยู่ด้วยนะเธอ
เมื่อวานน่ะเขาเปียกฝนทั้งตัวเลยนะได้ข่าวว่าไม่สบายไข้ขึ้นตัวร้อนจีเลย
เหรอ
อ๋อ
คุณอิมาโนยาม่าเนี่ยคงจะกลับไปนานแล้วสินะใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่นะครับท่านประธานคงกำลังอยู่ที่ไหนสักแห่ง คงจะกำลังหาของนั่นอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่
ทำเก่งได้แค่ตอนนี้เท่านั้นแหละ พรุ่งนี้ก็จะหมดเวลาแล้วนี่
เพราะอะไรกันแน่เหรอ คุณเองเนี่ยก็มีแววตาที่สดใสไม่น่าไม่น่าจะเป็นคนเลวอย่างนั้นเลยนี่นะ แล้วทำไมถึงทำแบบนั้นได้ลงคอล่ะฮะ
ท่านประธานครับ
ยังหาของนั่นไม่พบอีกเหรอครับท่านประธาน
อืมใช่ ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ฝนตกจนหนาวออกอย่างนี้
ที่หาไม่เจอก็เป็นความผิดของฉันเองนี่นะ เขาอุตส่าห์ขอร้องให้ช่วยทั้งที
ต่อหน้าเราก็ทำเป็นยิ้มแย้มแต่จริงๆแล้วคงจะทรมานมากเลยนะครับ
ที่นี่น่ะมัน
คงจะไม่ใช่แล้วสิครับ
ที่นี่น่ะ
ที่เนี่ยก็คงไม่ใช่อีกแล้วครับ นี่ก็ไม่ใช่อีกแล้วเหรอครับ
ทำไมนะ
ไม่มีเวลาเหลืออีกแล้วนะ
ฮะ ไม่นะ ถ้าต้องมีท่านประธานที่ไม่ใช่ท่านประธานแล้วเราก็ผมไม่ยอม ผมไม่ยอมจริงๆด้วย ผมไม่ยอมผมไม่ยอม
อากิระ
ทำไมนะ ทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วย ฮะ โธ่ ไม่ พอเถอะพอแล้ว พอแล้ว
รู้แล้ว
คุณอิวานายามะโนคารุ ฮะ เอ่ออะไรกัน นั่นมัน ฮะคุณ คุณรู้ได้ยังไงเนี่ย คุณโนคารุ
ทันเวลาพอดีเลยนะ ผมเจอของนั่นพอดีเลยด้วย
ทำไม
เวลาคนเราจะซ่อนอะไรน่ะ มักจะซ่อนไว้ในที่ที่เราคุ้นเคยเสมอ คงจะไม่มีใครที่เอาของไปซ่อนไว้ในที่ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนหรอกนะจริงมาก
แต่ว่า คุณรู้ได้ยังไงว่าฉันไปที่นั่นบ่อยๆนะ
ทำไมผมจะไม่รู้ล่ะ ผมอะรู้ด้วยว่าคุณชอบอ่านหนังสือที่ห้องสมุดหลังเลิกเรียน ชอบนั่งดื่มน้ำชาที่สวนอาหารในโรงเรียน แล้วก็ชอบมาดูแลที่แปลงดอกไม้นี่ด้วยนะ ที่จริงตอนแรกผมก็กะว่าจะมาหาที่นี่ก่อนเลย แต่ดูแล้วไม่มีที่ให้ซ่อนอะไรเลย แถมยังไม่มีรอยขุดด้วย ผมก็เลยตัดสินใจไปหาที่อื่นก่อนนะสิ แต่ผมก็บังเอิญนึกขึ้นมาได้ ใช่แล้ว ในตอนเช้าวันเกิดของผม ความรู้สึกสดชื่นตอนที่ผมมาดูแปลงดอกไม้เนี่ย ของที่คุณซ่อนอยู่ก็คือดอกลาเวนเดอร์ดิใช่ไหม แล้วคุณก็เอามาปลูกไว้ในวันเกิดของผมพอดีซะด้วย ขอบคุณมากเลยนะครับ นี่เป็นของขวัญที่พิเศษที่สุดสำหรับผมเลยล่ะครับ
ขอโทษ นะคะฉัน ฉันขอโทษ
ผมน่าหาของของคุณเจอแล้วนะครับ คราวนี้เป็นคำขอร้องของผมบ้าง ให้ผมได้เห็นรอยยิ้มของคุณบ้างได้ไหมล่ะครับ
ดอกลาเวนเดอร์ก็หมายถึงความเงียบสงบเลยนะ
แล้วก็หมายถึงช่วยตอบรับฉันทีด้วยละ
ท่านประธานนี่เก่งจริงๆ
ครับ
ฮะชื่อ
แต่ก็โชคดีแล้วนะครับที่ไม่เป็นปอดบวมน่ะ
อืมใช่สิ